สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันเมย์อีตันเลดี้ตัวแทนจาก ETON GROUP ETON GROUP ผู้ดำเนินธุรกิจด้านรถยนต์นำเข้าที่เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้บริหาร พร้อมศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานและครบวงจรในระดับพรีเมียม และในวันนี้ ETON GROUP นำเข้ายนตรกรรมรุ่นใหม่ล่าสุด มาเปิดตัวครั้งแรก และมาให้สัมผัสครั้งแรกในประเทศไทย กับรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกลาง Mini MPV New Noah 2022 รุ่นใหม่แกะกล่องจากทาง ETON GROUP ค่ะ กับการอัปเกรดโฉมใหม่ครั้งใหญ่ ให้ความรู้สึกที่ทันสมัย หรูหรามากยิ่งขึ้น ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวก เพิ่มความสบาย รวมถึงสมรรถนะในการขับขี่แบบนุ่มนวลสไตล์ครอบครัว New Noah รุ่นใหม่ในปี 2022 รถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง มาพร้อมกับการออกแบบโฉมใหม่ทั้งหมด โดยพัฒนาพื้นฐานจากโครงสร้าง TNGA กับสถาปัตยกรรมโครงสร้างของตัวรถในรูปแบบใหม่ และเทคโนโลยีล่าสุดของ Toyota ชูจุดเด่นด้วยการออกแบบให้เป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับครอบครัว มาในโทนเรียบหรูกับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daylight ให้ความปลอดภัยในการเดินทาง ไฟท้ายแบบ LED ขณะที่ด้านข้างติดตั้งล้อขนาด 16 นิ้ว ให้ความนุ่มนวลกับผู้โดยสารและผู้ขับขี่ ท้ายรถก็ได้รับการปรับปรุงแบบตกแต่งใหม่ ประตูด้านข้างเปิดแบบบานสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้าง พร้อมด้วยกริปมือจับแบบใหม่ และบันได Universal Step Up ให้คุณก้าวขึ้นตัวรถได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารยังคงความเป็นรถยนต์สำหรับครอบครัว ตกแต่งด้วยวัสดุสี Piano Black หรูหราแบบมีสไตล์ แผงคอนโซลด้านหน้าดูล้ำสมัย แต่ใช้งานง่าย โดดเด่นด้วยหน้าจอ TFT Infotainment ที่มีขนาด 4.2 นิ้ว หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 10.5 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมจุดชาร์จไร้สายช่องจ่ายไฟแบบ USB ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมช่องระบายอากาศที่เพดานสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เบาะนั่งเป็นแบบ 3 แถว พร้อมที่รองน่อง มีโต๊ะพับตรงกลางสามารถวางของ อาหาร หรือแก้วน้ำได้อย่างสะดวกสบาย เบาะนั่งด้านหลังสุด ถูกติดตั้งบนกลไกการเลื่อน และสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้อีกด้วย New Noah 2022 ยังมีการเพิ่มระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานด้วย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แปรผันตามรถคันหน้า ทุกช่วงความเร็ว พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบแจ้งเตือนก่อนชน ระบบช่วยให้รถอยู่ในเลน ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกจากเลน สำหรับท่านไหนที่สนใจมาสัมผัสตัวจริงเสียงจริง และเปิดประสบการณ์ใหม่กับ New Noah 2022 รีบสั่งจองด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ และ ETON GROUP ยังเป็นโชว์รูมนำเข้ารถยนต์อเนกประสงค์รุ่นอื่น ๆ อีกมากมาย สามารถเข้ามารับชมได้ที่ ETON GROUP 4 สาขาทั่วประเทศไทย ได้แก่สาขาศรีนครินทร์ สาขารัชดาภิเษก สาขาเชียงใหม่ และสาขาขอนแก่น เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 18 นาฬิกา หรือติดต่อที่เบอร์โทร 027899998 หรือ www.eton-import.com หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram TikTok Search ETON Group เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ หรือแคมเปญดีๆ จากทาง ETON GROUP ค่ะ และสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้ว สวัสดีค่ะ